ปักหมุดรอเชียร์ คินธนชัย ลงแข่งฮอกกี้น้ำแข็ง เอเชียนวินเทอร์เกมฮาร์บิน สองพันยี่สิบห้า เรียกว่าเก่งรอบด้านจริงๆสำหรับศิลปินหนุ่ม คินธนชัยศักดิ์ชัยเจริญกุล ที่นอกเหนือจากการจับไมค์ร้องเพลงออกซิงเกิลแล้ว เขายังมีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทยอีกด้วย ซึ่งล่าสุดหนุ่ม คินธนชัย พร้อมเพื่อนๆนักกีฬาทีมชาติไทยทั้งชายและหญิง เตรียมลงแข่งขันไอซ์ฮอกกี้ในรายการสุดยิ่งใหญ่แห่งเอเชีย เอเชียนวินเทอร์เกมฮาร์บิน สองพันยี่สิบห้า หรือ เอเชียนเกมฤดูหนาว สองพันยี่สิบห้า ที่ครั้งนี้จัดขึ้นณเมืองฮาร์บินสาธารณรัฐประชาชนจีนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า โดยทางศิลปินหนุ่ม คินธนชัย ได้เผยว่าสำหรับการแข่งขัน เอเชียนวินเทอร์เกมฮาร์บิน สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการลงแข่งเอเชียนเกมครั้งแรกของผมดีใจและตื่นเต้นมากๆเลยครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมและนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทุกคนฝึกซ้อมกันอย่างหนักและทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อการแข่งขันครั้งนี้ เพราะถือเป็นหนึ่งในรายการที่ใหญ่มากๆหลายประเทศที่ลง แข่งก็มีดีกรีระดับโลกกันทั้งนั้น แต่ทีมไอซ์ฮอกกี้ของเราก็จะขอทำอย่างเต็มที่ในทุกแมตช์ที่ลงแข่งขัน ฝากทุกคนคอยเชียร์และให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทยกันเยอะๆเลยนะครับ ร่วมส่งใจเชียร์นักกีฬาไทยในมหกรรมกีฬาเอเชียนวินเทอร์เกมฮาร์บิน สองพันยี่สิบห้า ได้ทาง เอ ไอ เอส Play ทุกช่องทางที่พร้อมถ่ายทอดสดให้คนไทยได้ชมกันอย่างจุใจ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ธนชัยศักดิ์ชัยเจริญกุล ชื่อเล่นคิน เกิดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นนักร้องค่ายไวฟ็อก จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่นักแสดง นายแบบและนักกีฬาโดยเริ่มมีชื่อเสียงจากการเป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทย เคยได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันรายการ สองพันยี่สิบสอง ไอ ไอ เอช เอฟ ไอ Hockey ยู ยี่สิบ Asia and Oceania Championship เมื่อวันที่ ยี่สิบห้าถึงสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยตลอดการแข่งขันยิงประตูได้ทั้งหมด เก้า ประตูธนชัยยังเคยได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันไอซ์ฮอกกี้ รายการ Southeast Asia Youth Cup สองพันสิบเก้า รุ่นเยาวชนชายอายุไม่เกิน สิบห้า ปีเมื่อวันที่ เก้าถึงสิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยยิงประตูได้ทั้งหมด แปด ประตูโดยชนะเลิศรายการนี้มาแล้ว สาม ปี ธนชัยศักดิ์ชัยเจริญกุลเคยได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติในความสามารถด้านกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางชมรมสร้างสรรค์พัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยได้พิจารณาคัดเลือก ให้ได้รับรางวัล Thailand Master Youth สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ สาม เยาวชนต้นแบบสาขากีฬาและนันทนาการ ในด้านการแสดงธนชัยเริ่มแสดงละครทีวีเรื่องแรกคือเรื่องรักร้ายออกฉายทางช่องวัน สามสิบเอ็ด โดยรับบทเป็น บรรเทาช่วงวัยรุ่น และในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แสดงบทนำในเรื่องเดือนพรางซึ่งแต่งโดยไวโอเลตเรนที่แต่งเรื่อง หอมกลิ่นความรักโดยเดือนพรางมีกำหนดฉายตอนแรกเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และวีวีธนชัยเข้าร่วมกันแข่งขันรายการฮอกกี้น้ำแข็งแห่งเอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบสอง ไอ ไอ เอช เอฟ ไอ Hockey ยู ยี่สิบ Asia and Oceania Championship ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประเทศไทย โดยในรอบชิงชนะเลิศประเทศไทยชนะสิงคโปร์ สี่ต่อสาม โดยธนชัยทำได้ สาม ประตูคว้าแชมป์ให้กับประเทศไทยธนชัยเข้าร่วมการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งเยาวชนชิงชนะเลิศสโมสรแห่งเอเชีย รายการแบงคอกฟลายไอฮอกกี้ทัวร์นาเมนต์ สองพันสิบเก้า ระหว่างวันที่ หกถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เดอะริงไออารีนาเซ็นทรัลพระรามเก้า ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี เล่นในนามทีมแคนสตาร์เรนเจอร์ ยิงได้ สี่ ประตูและในรุ่นประชาชนแข่งขันในนามทีมทันเดอร์ และยิงได้ สอง ประตู